สรรหากินข้าวผัดปูไม่ใส่ปูหนึ่งที่ครับเชฟ
อะไรเนี่ยข้าวผัดปูไม่ใส่ปูแต่ถ้ากล้าสั่งก็เดี๋ยวทำให้ครับ
ใช่ครับ เป็นไงครับเชฟ เมนูสรรหากินของผม create พอไหมครับ
เฮ้อก็ไม่นะแค่นี้เด็กๆ ไม่มีปูก็ใช้มันฝรั่งกบกรอบรสข้าวผัดปูแทนซิ
โอ้โห ช่างหาทำนะฮะ
พูดมากเอามันฝรั่งไปหักเป็นชิ้นๆเลย
โอเคได้ครับเชฟ
อันดับแรกนะฮะตั้งไฟให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไป เจียวกระเทียม เอาไข่ลงไปผัด ผัดเสร็จปุ๊บเอาข้าวลงไปผัด ผัดให้หอมแห้ง ใส่แครอทลงไป เสร็จปุ๊บปรุงรสตามชอบ อยากใส่อะไรก็ใส่ จากนั้นอ่ะฉี
ครับ
เอามันฝรั่งมาโยนใส่ลงไป
โอเคได้เลยครับ
เป็นไงฮะ ได้กลิ่นปูหรือยัง
ถือว่ากลิ่นปูนี่ตีจมูกแล้วนะฮะ
โอ้โห เจ็บไหมฮะ
<laughs> ตีเบาครับผมไม่เจ็บมาก
อ่ะ เสร็จแล้วเมนูสรรหากินข้าวผัดปูที่ไม่ใส่ปู
ลองชิมเลย ตัวนี้นะฮะ
ได้กี่ดาว
3 ดาวไปสรรหากินกันได้เลยครับ